น้อมกราบครูบาอาจารย์ ขอยกคำสอนของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านสอนศิษย์เสมอว่า อย่าไปพูดทำลายความหวังของใคร เพราะนั่นอาจจะเป็นความหวังเดียวที่เขามีอยู่ ถ้าแกไปพูดเข้าเมื่อไหร่ กรรมใหญ่จะตกถึงแก่ตนเอง หลวงปู่ท่านบอกว่ากรรมทางวาจามีร้ายแรงมาก การที่เราพูดใส่ร้ายหรือพูดไม่ดี จนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนและเสียใจ หรือไปพูดทำลายความหวังต่างๆของเขา ถ้ารู้ตัวให้หยุดเสีย ถ้าไม่หยุดหรือเลิกทำเสีย กรรมไม่สนองแต่ในชาตินี้ พอตายลงไปยังต้องไปชดใช้กรรมในนรกตามขุมต่างๆอีก ท่านจะพูดและสอนศิษย์อยู่เสมอว่า คนดีเขาไม่ตีใคร ความหมายว่าคนดีไม่ตีใคร ไม่ใช่เอาไม้หรือของแข็งๆไปตีเขา แต่ท่านไม่ให้พูดจาไม่ดี ด่าว่าใส่ร้าย ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียหายและทุกข์ใจ หลวงปู่บอกว่า คนดีเขาไม่ว่าใคร ถ้าแกไปว่าเขา แกจะเป็นคนไม่ดี คนที่ชอบนินทาว่าร้ายคนอื่น ยุแยงให้คนแตกกัน คือคนที่ขาดความภาคภูมิใจในตนเอง ภายในใจมีปมด้อยแฝงอยู่ การนินทาทำให้ตัวเขารู้สึกว่าตนเองเก่งกว่า เด่นกว่า เหนือกว่าคนอื่น เป็นการคุยทับถมข่มคนอื่น ถ้ายิ่งไปเสี้ยมสอนคนอื่น ปลูกฝังให้มีความคิดที่ผิดผิดชั่วชั่วตามตนเอง ชักชวนไปในทางที่ไม่ดี การตกนรกขุมเดียว คงล้างบาปได้ไม่หมด แต่อย่างน้อยๆ ก็มีนรกขุมใหญ่ที่สี่ที่ชื่อว่าโรรุวะนรก เป็นที่ไปแน่นอน เพราะวิบากกรรมของสัตว์นรกเหล่านั้น แต่ชาติก่อนเมื่อเป็นมนุษย์นั้นทำผิดศีลข้อที่สี่โกหกหลอกลวง ใส่ร้ายผู้อื่น ยุแยงให้คนแตกกัน ใช้วาจาดูหมิ่น พูดส่อเสียด ชั่วหยาบ ชอบนินทาเป็นต้น ต้องมารับผลกรรม กำหนดการได้ 4,000 ปี ถ้านับเป็นปีในมนุษย์นี้ได้ 23 โกฏกับ 4 ล้านปี จึงถือว่าเป็น1 วันในโรรุวะนรกนั้น ถ้าพ้นจากนรกก็ไปเกิดเป็นเปรต กินหนองดูดหนองตัวเอง กินเป็นอาหาร เมื่อมาเป็นมนุษย์ มักปากแหว่ง ฟันเสีย ปากเหม็น เป็นคนโง่ เป็นต้น หากใส่ร้ายผู้อื่น ถ้าเขาถึงแก่ความตาย ก็ผิดศีลข้อหนึ่ง ปาณาติปาต ซึ่งมีผลเกี่ยวโยงกันเป็นลูกโซ่ การละเมิดศีลข้อสี่นี้ไม่ควรประมาทอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลผู้พูดมุสาวาทโดยปกติ พูดส่อเสียดโดยปกติ พูดคำหยาบโดยปกติ พูดสำรากโดยปกติ เป็นต้น ย่อมอุบัติในนรก ผู้มีปัญญาควรพิจารณาให้ดี มิใช่เห็นว่าพูดจาถูกคอกันหน่อย แล้วจะเอออตามตามกันไป โดยไม่คำนึงถึงคำพูดนั้นจะเป็นวาจาที่ชวนกันลงนรกหรือขึ้นสวรรค์กันแน่ ผู้ที่มีหัวใจกัลยาณมิตร คือเป็นผู้ที่มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น มีวาจาและคอยชักชวนไปในทางที่เป็นกุศล ถ้าเห็นว่าผู้ใดมีอะไรที่บกพร่อง หรือมีสิ่งที่ต้องแก้ไข ก็จะไปช่วยแนะนำตักเตือนผู้อื่น เราเกิดมาในยุคเสื่อม แต่อย่าทำตัวเสื่อมตามยุค ใครเขาจะเลวยังไงก็ช่างเขา เราไม่จำเป็นต้องไปตามกระแสสังคมที่เสื่อม คนเราเลือกเกิดได้ อยากเป็นอะไร อยากไปไหน ก็ทำเอา ตอนเป็นมนุษย์กันนี่แหละ นรก สวรรค์ เปรต อสุรกาย มนุษย์ เดรัจฉาน หรือยากดีมีจน สวย หล่อ รวย เก่ง เป็นต้น ก็สร้างเหตุทำกันไป ในทางกลับกัน การที่มีคนไม่ชอบ อิจฉาริษยา มีศัตรูต่างๆ เพราะเกิดจากกรรมบางอย่าง คือการล่วงศีลข้อที่3 คือการประพฤติผิดในกาม ทำให้บาปกรรมให้ผล เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ เศษของกรรม ทำให้มีศัตรูมาก มีคนไม่ชอบ อิจฉาริษยาเป็นต้น เพราะฉะนั้นที่สำคัญควรพิจารณาว่าความอิจฉาริษยามีกันได้ทุกคน และควรเข้าใจความจริงของอกุศลของเขา ไม่มีใครไปห้ามใจของใครได้ เพราะฉะนั้นอกุศลของใครก็ของคนนั้น ควรเห็นใจคนที่เกิดอกุศล เกิดความอิจฉาริษยา เพราะเป็นอกุศลที่ทำร้ายใจของเขาเอง เพราะฉะนั้นหน้าที่สำคัญคือการฟังศึกษาพระธรรม เพื่อละอกุศลของตนเองเป็นสำคัญ ผู้ที่จะไม่เกิดความอิจฉาริษยาอีกเลย คือผู้ที่เป็นพระอริยเจ้า มีพระโสดาบันเป็นต้น ก็จะไม่เกิดความอิจฉาริษยา แต่ในเมื่อเป็นปุถุชนคนธรรมดา ความอิจฉาริษยาก็เกิดได้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นหนทางละคือเข้าใจในสิ่งที่เกิดแล้ว เพราะเราไม่สามารถบังคับบัญชาได้ เพราะมีตัวเราสำคัญว่ามีเรานั่นเอง ก็ทำให้เกิดความอิจฉาริษยา เพราะในความเป็นจริง การที่ใครจะดีมีความสุข ไม่ใช่เขาที่ได้เพราะกรรมดีให้ผล ทำให้บุคคลนั้นได้ ดังนั้น เพราะกรรมดีเป็นเหตุ จึงทำให้มีความสุข ได้รับสิ่งที่ดี ทางตาคือการเห็นที่ดี ได้ยินเสียงที่ดี เป็นต้น การอิจฉาริษยาหรือการนินทาใดๆ ไม่อาจทำคนดีให้เป็นคนไม่ดีไปได้ คนจะดีก็เพราะกรรม คนจะเลวก็เพราะกรรม หาใช่จะดีเพราะสรรเสริญ หรือจะเลวเพราะนินทาก็หาไม่ ควรถือความจริงนี้เป็นสำคัญ และอย่าทำหรือไม่ทำอะไร เพราะกลัวนินทา หรือเพราะปรารถนาสรรเสริญ อย่าทำอะไรก็ตามทุกอย่างที่แม้เพียงสงสัยว่าเป็นกรรมไม่ดี แต่จงทำอะไรก็ตามทุกอย่างที่พิจารณาแล้ว ตระหนักแน่ชัดว่าเป็นกรรมดีเท่านั้น แม้ว่าการทำความดีจะมีผู้นินทา หรือริษยาเรา นั่นไม่มีโทษแก่ผู้ถูกนินทาเลย ถ้าผู้ถูกนินทาไม่รับ คือไม่ตอบ เช่นเดียวกันกับผู้ถูกด่าไม่ด่าตอบ ผู้ถูกขู่ไม่ขู่ตอบ ผู้ถูกชวนวิวาทไม่วิวาทตอบ แต่คำนินทาว่าร้ายนั้น จะตกเป็นของผู้นินทาทั้งหมด ผู้นินทาอิจฉาริษยาผู้อื่น ก็คือผู้ที่กระทำกรรม ซึ่งเป็นกรรมไม่ดี ไม่ว่าผู้ถูกนินทาอิจฉาริษยาจะรับหรือไม่รับก็ตาม ผู้นินทาเขาย่อมได้รับผลไม่ดีแห่งกรรมไม่ดีของเขาอย่างแน่นอน ดังนั้นเมื่อถูกนินทาแล้วก็ให้คิดว่าผู้นินทาเราได้รับการตอบแทนแล้ว คือได้รับผลของกรรมไม่ดี ซึ่งจะส่งผลให้ปรากฏช้าหรือเร็วเท่านั้น ผลของกรรมไม่ดีนั่นแหละ ได้ตอบแทนเขาผู้นินทาแล้ว เราไม่จำเป็นต้องตอบแทนแต่อย่างใด ความเชื่อในเรื่องของกรรมและผลของกรรมมีคุณอย่างที่สุด ผู้ใดทำกรรมไว้จักได้รับผลของกรรมนั้น ความเชื่อเช่นนี้จักทำให้ไม่คิดร้ายต่อผู้คิดร้าย เป็นการระงับเวรภัยไม่ให้เกิดแก่ตน เป็นการป้องกันตนมิให้ทำกรรมไม่ดี ทั้งกาย วาจา และใจ โดยมุ่งให้เป็นการแก้แค้นตอบแทน ผลจากเป็นความสงบสุขแก่ตนและผู้อื่นด้วย